เพิ่นไปเที่ยวไปทำงานฟาร์มเพิ่นเป็นร้อยอยู่นะเพิ่นไข้เพิ่นซักนะ
เจ้าจะไปทางไหนกับแม่
ฮะ
เจ้าจะไปทางไหน
ไปเลยนี่บักเตี้ยมันเข้าห้องน้ำแล้วก็ไป
เอออันจะไปทางไหนผมสิรอมันหนีมันจะให้นำนะเอ้าได้บ่มีไว้ไส
สิไปแล้วอ้าวบักเบี้ยเอาแซ่บขนาด
เอาแกะมันก็แกะกินจักคำแล้วก็
หน่วยเขาหม้ออยู่คนดีจ้ะ
บ่
กลายไปกลายมาหอม
เอามาซิมจักหน่อยเด้อ
ว่าเตี้ยเอ้ย
มันสุกแล้วบ่
โอ้ยมันสุกคาต้นเลยแหละเนี่ย
เออพอได้กินเนาะ
แม่หอมแม่ก็เลยปิดออกมา
บ่
แม่ยังว่าบักเตี้ยเอ้ยมึงมาเบิ่งโลดมันมีน้อยแน่นแก่นในนี่มึงเอามาหน่วยห้าวอย่างนี้บ่สุกซ้ำกันดอกเขาบ่มีรสชาติกูรสต้มกินในมันจังแซ่บ
มันคนละพันธุ์นะ
มันว่ามันปาดออกมามันขาวมันบอก
บ่
มันบ่ทันละสุกแม่นหรอเตี้ยถึงอันกากกะบางๆบ่หนาแบบนี้ นี่พันธุ์แท้อันนี้
เออซิมเบิ่ง
ไปให้บักอันคิวแน่
เออบ่ไปจังเอาถ่ายคลิปเจ้าก่อนครับพี่น้องลืมสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเด้อ
เออ
พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คุณยายเพิ่นสิไปธุระเนาะบ่ได้สิบ่ได้
ไปธุระค่ะ
ถ้าเพิ่นไปด่วนก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นนะบ่ได้มาถ่ายคลิปไว้ท่า
เฮ็ดอันนี้ออกขึ้นมา
บ่ได้มา <coughs> ที่แรกว่าสิไปนำอยู่บัดนี้ฝนเซาตกแล้วเลยบ่ไป
ก็เลยบ่เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนน่ะซะแม่สิเอาบักถั่วให้ไปเสียบให้หน่อยเด้อ นี่แม่สิ
บัดนี้เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนแล้วก็สิพาอีคิวเข้าไปในบ้านก่อน
อ่ะ
มันสิให้นำ
ไปมันน่ะนี่บ่มียางดอกมันมีพันธุ์แท้เลยอันนี้แม้แต่อันเป็นจังซี่มันก็ยังหวานนี่ฝนตกหำมันบ่สมบูรณ์ก็ได้ยังหวานยัง
มันบ่เน่าเนาะแม่เนาะ
โบ้ยบ่เน่ามันมีพันธุ์นี่ค่ะ
วันสิเน่าบ่เน่า
ลื่นแต่มันสิแตกแล้วหั่นฝนมาหำมันจังสิเซาะ มันซึมเข้าไป อันนี้มันบ่แตก แม่สิเอาอันนี้เกลือให้
คิดว่าสิเน่าบ่เน่า
ย่านโตบ่เห็นบัดแม่บัด
โอ้ยบ่เห็นแล้วคันเจ้าบ่ให้บ่เห็นเนี่ยแล้วก็เจ้าไปไว้ไสเนาะ
เพราะมันคือมันเก็บไว้
หน่อไม้ก็บ่เย็นน้ำออกสิบ่เสีย
เอาไปแม่แม่บ่ได้กินอะไรแม่กินคาบเดียวเท่านั้นแหล้ว
มีถุงบ่ถุงขนมเส้นมาใส่ไว้ผมจะไปแช่ตู้เย็นนะ
แต่ละกูที่มันปอกรถในหัวมันพูดร้อนอยู่ในหัว
ไม่ทั่วปีบ่
ในถั่ว
โอ้ถั่วพุ่ม
อันเนื้อหลายๆนะ
อ๋อ
บักโลออกมาเถอะไอ้บักหำไปปลูกก่อนเดี๋ยวฉันมันเป็นเน็ตไปเสียบก่อนฉันบ้านอยู่มันมีละมันก็ยังเห็นเนาะอันมันจะไปปลูกว่างแล้วก็สิไปคนคู่เลยมาแล้วหัน
เออก้นคู่ฟังนี่ก้นคู่อันเดี๋ยวผมสิหา
นี่สิปลูกใส่เบิดนั่นน่ะมันจังสิหญ้าบ่ขึ้น
ผมสิหาอันต้นบักฮุ่งมาปลูกคันแท้เฮาอยู่คันแท้ไหม
หาใส่โลดเฮ็ดโลด นี่เด้ นี่เด้ ปอกได้น้อยๆ นี่ อันนี้ก็พอแล้วน้อยๆ ซ้ำได้ เอา
ปลูกไว้เลยตัว
แม่ปอกไว้หั่นนะ อันนั้นเหรอ เอาไว้หั้น ปัญหาแม่นี้ทางนี้ ตัวนี้ไปทางเลาะหัวหั้น
เดี๋ยวผมซุ่มดินใหม่นะ
เออ เนาะ อันยอดมันงามแม่น้อย ก็สิว่าเฮากับลาบกับแจ่ว
ซุ่มนี่ ซุ่มนี่อายุมันบ่โดน เดี๋ยวมันก็ตาย
เออ แม่น
ปลูกไว้โลด ปลูก
ถ้ามันอันพืชอันนี้ค่ะ มันพืชแค่กินแค่บ่โดนคือตัวเว้าหั่นแหละ แต่ว่าหั่นอยากคือมันโดนหั่น เฮาเด็ดยอด เด็ดยอด เด็ดยอดได้น้อยเลย
ก็ผมก็ปลูกไว้ข้างคูแหล้ว มันยังยามใด
อันนี้ค่ะ มันสิโดนกว่าหมากถั่วค้างอยู่ได้น้อยเอ้ย อันนี้ค่ะ
ถั่วค้าง
เพราะว่ามันเป็นตลอด
ถั่วค้างเก็บ 3-4 เดือนก็หมด
เออ เพราะว่าอันเฮาเด็ดยอดมัน เวลาเฮาเด็ดมันสิคือกันกับอันหมากหมี โอ้ อันหมากอันนั้นนี่นะ
คันแท้หน้านี่ผมจะเอาบักม่วงหยังมา
เอ้ย เฮ็ดโลดแหละ เฮ็ดโลด
ปลูกไว้มันเป็นสวน
แล้วแต่หัวคิดมึงโลดกันยังวะ
เพราะว่า
อีอ้อยมันคือหัวใส่แม่แล้วซั่นดอก มันสิมาตั๋วแม่กะมันหูไป เพราะว่าแม่บ่อยากเคยอยู่ มันบ่แม่นแนว คนเฮาหามันลิ้นในปากยังกัด หมูยอด เพิ่นอันเอาอันนั้น
เนี่ย เอาถุงมาใส่หน่อไม้ไปแช่ตู้เย็นไว้นะ เสียดาย
เอาไว้ไปใส่ตู้เย็นไว้มา
เพราะว่า
แม่ไปหามาคืนก็ได้
มันสิเสีย จะเข้าข้าวกันท่านฮอด ถ่ายคลิปจักให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน เออ อันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นบ่
แช่ตู้เย็น
น้องต้องว่างออกมาออกคลิปนำแน่นี่ คันสิไปอีหลีก็ได้
ให้ปัญหาสูง
สิใส่ส่งเนาะ วันนี้คุณแม่เพิ่นก็ไปได้อัน
อันไปก้านรถเลยไปแวะเบิ่งโพนนี่เบิ่งก่อนนะ เคยเอาตอน
ครับ
ยามนี้
สิพากันไปไสก่อน
ยังมันเป็นหน่อเป็นแหน่ก็ยังมีหลาย
ธุระสิพากันไปไสก่อน
แม่ว่าแม่สิไปอันบ้านขับแป้งนี่แหละ อันอีหยังก็ไปอันโฆษณา
เนาะ
ไอ้อีหยังก็ อันลิกซ้ำลิกซึมเพิ่น
อ๋อ อ๋อ เนาะ
อันแนวทาหน้า
เพิ่นมาเชิญไปเนาะ
เพิ่นมาเชิญไป
ครับ ครับ โอเค โอเค
ครีม อันลิปซ้ำ
เออ มื้อแลงพุ้นเด้อพี่น้อง พ่อเด่นจั่งสิได้ถ่ายคลิป
ริ้วรอย
ครับ
น้องตังกับคุณแม่จันลา เพราะว่าเพิ่นไปธุระ พ่อเด่นบ่ได้ไปนำ เพราะว่าพ่อเด่นสิพาน้องอีคิวเข้าในบ้าน เทิงย้านน้องอีคิวยากเนาะ เพิ่นไปธุระของเพิ่นสำคัญเด้อพี่น้อง เออ ก็ให้เพิ่นไปเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิจบส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องตังกับคุณแม่ใหม่เด้อครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ